งานเงินรักสมพงษ์ต้องปีระกาครับ ทำไมปีนี้มันถึงดีเหลือเกินปีระกาต้องบอกก่อนครับว่าในปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยคนเกิดปีระกาเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือมีปัญหาต่างๆนานาแบบเยอะมากและไตรมาสที่ 2 นี้นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการงานโชคลาภของคนปีระกาเนี่ยถือว่าสมพงษ์มากครับเพราะว่าดาวใช้ส่งเสริมในดวงชะตาของคุณเป็นอย่างดีและอย่างที่บอกครับว่า เขาเรียกว่าปีระกาเนี่ยเป็นคนที่เกิดในธาตุทองนะครับแต่ว่าเป็นทองอิ่มทองอิ่มก็คือทองอ่อนทองรูปพรรณทองเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามต่างๆนะครับฉะนั้นสำหรับคนปีระกาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นเงินงานความรักโชคลาภถือว่าสมพงษ์หมดและมันดีขนาดนี้และอยากจะให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะทำยังไงดีซีฝูต้องบอกเลยครับว่า ในช่วงไตรมาสที่ 2 ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ซื้อกำไลข้อมือสวยๆนะครับหรือว่าให้คู่ครองตัวเองนะครับหรือบางคนอาจจะยังไม่มีคู่ครองนะครับก็ซื้อให้กับตัวเองเพื่อนำสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวเองปรับเปลี่ยนพื้นฐานดวงของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นอันนี้จะยิ่งทำให้ความรักนะครับความรักต่างๆนะครับโชคลาภต่างๆการเงินต่างๆการงานต่างๆทุกอย่างดีไปหมดเลยซื้อของสวยของงามให้กับตัวเองนั่นหมายถึงว่าเป็นรางวัลให้กับตัวเองและจะส่งเสริมในเรื่องของบารมีอำนาจโชคลาภให้กับคุณด้วยครับ